พระครูวินัยธรสมศักดิ์สัตเมธีเจ้าวาดวัดธรรมประทีปเบลเยียม
ท่านท่านอยู่นอร์เวย์ แต่ท่านทูตที่นอร์เวย์ก็จะทูต
รองประธาน เราเนี่ยจริงๆแล้วมีความพร้อมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไป
โทสาวกสังโฆ
ทุกรูปถวายความเคารพประธานสหภาพธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปครับ
จำเริญ เขมวิวงศ์รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปฝรั่งเศสและลักเซมเบิร์ก ดิฉันในนามสถานทูตไทย
มีพระธรรมทูตที่เป็นพระสังฆาธิการของเขตหนึ่งได้เข้าร่วมการสัมมนาอบรมจำนวน สิบเจ็ด วัดและเข้ารับใบตาตั้งจำนวน สิบสาม รูป พระศรีวชิรธรรมวิเทศ ประเทศเนเธอร์แลนด์ และขอนิมนต์ท่านพระมหากิติชัย
ต้องขอแสดงความยินดีกับ เจ้าวาด รุ่นที่หนึ่ง
พอเรียกประธานสงฆ์เอาแล้วเจ้าวาดไปไหน พอเรียกเจ้าวาดเอ้าเจ้าวาดมีใบตราตั้งเหรอ เราจะถามกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
จนกระทั่งมาถึงปลายทางวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ ร่วมกันสามัคคีธรรม
จักังวิพุทังมเหติงปุงอาคาปันโต
ถ้าไม่ได้แล้วก็อาจจะไปบ่นให้เจ้าวาดอีกหลายวันนะครับ อ่านี่ครับในนามของวัดธรรมชีพครับผม อาจารย์ประมาณท่านมาสุคิด นิมนต์ท่านอาจารย์จำเริญ
อาจารย์เจ้าคุณ เจ้าคุณราชของเรานะครับที่ วัดวอเตอร์ลูก็ญาติโยมขอ
อย่าฉันเยอะนะครับเบาหวาน
นะครับมีลาบ มีผัด ผัดผัดถั่วยาว
สาธุ สาธุ สาธุ
ยืนไปก่อนบางทีมันได้
เป็น
สาธุ